สวัสดีครับพยาบาลขึ้นยางไปเร็วเถอะวะหยดหยด
อะไรเตะ
รีบไป รีบไป ถ้าคนเบิ่งหามือใส่หาลอยเด้อเพราะว่าคนเบิ่งหามือใส่หาลอย ถ้าคนเบิ่งหามือใส่หาลอย
หามือนี่แหละมาขอบคุณค่ะลุก
เดี๋ยวจะมาขอบคุณให้มาได้ก่อน ถ้าสมมติว่าคนเบิ่งเสียเสียพันหนึ่ง
เอาหามือก่อนซะ
อ่ะอ่ามือนั่นล่ะไม่เฟสเฟสใช่
ก่อนเออ หามือเด้อได้หาลอยเด้อ
เดี๋ยวสิมาทายอยู่ถ้าถ้าหอดหามือสิมาขอบคุณค่ะเด้อ
พูดละหาลอยเด้
โอเค โอเค
ขอบคุณใหม่ก่อนไม่ได้บอก
ฮะ
ขอบคุณใหม่
เพิ่นจะบ่เบิ่งคลิปเฮาเร็วเนาะ
อ้าวบัวหาเผื่อมันได้หา
เอาขอบคุณก่อนเอาขอบคุณดู
หาเผื่อมันได้หามือแล้วขอบคุณเด้
ขอบคุณจังไหนอันแบบหาเงิน
ขอบคุณแบบนี้
แบบไหน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ้ย เออ
เฮ้ย
เฮ้ย อย่าตีกัน เฮ้ย อย่าตีน้อง
เอา
อุ๊ย
แตกวงวงแตกแล้วเคเค
ไปก่อน รถน้องมานะอยู่ใส่นอเช้านี้ของน้องมานะครับ โอ้ย
จุดบ้าน
ใครจุบน้องมานะวะสวัสดีครับ
ใครจูบหูอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ใครจูบหูแบบนั้นน่ะ
ไปเอาอันชุดมาหอมไปซักให้แน่
ต้องหันเอามาแล้วคันคือมาหอม
ชุดมาหอมกับอันเก่งๆครึ่งเท้านั่นนะเอามา เอามา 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 เอามา
ลงรถแหละ
ยืนมามายืนไว้อยู่ผู้เดียวอยู่
ยังอ่ะ
ขาว อะไร
ปะอหย่างข้างปาก
เอา
สับเลย
มันคืออันนี้ใช่ปะ
ครับ
มันต้องทางไหนโอ้ยทางนี้ทางนี้
โอ้ย
นี่อ่ะ
อุ๊ยสวยอ่ะ สวยจังเลยไปไหนไหนอ่ะ
สวยเนาะ จะกี
ขนตาคือขาวแต่ไปมุดอหย่างมาก
ตกกันตกกระป๋องแป้ง
ซับแป้งแมันบ่ ซับแป้งบ่
เคเป็นยังไงบ้าง
ผู้ใดเป็นอ้ายเป็นน้อง
อายุเท่าไหร่นะ
สิบเก้า
เออเพิ่นเป็นพี่เนาะนี่เป็นน้อง
ไปเปื้อนหยังมาสันถามเนี่ย
พ่อต้นหอม
โอ
เฮ้ยโดนจูบคัก้แท้
ย
พ่อต้นจูบเฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าสีลิปคือกันอยู่เด้นี่
ก็เฮงเขียว
เอ้ยจูบแบบสวยนะ เป็นรอยปาก
ใครจูบกันเนี่ยใครปกกันใครจูบน้องมานะ
บริการจูบ
เว้ยเขาก็ตาหักแท้
เอาแนวปั๊ม
ตาหักบ่
บอ
ตาหักนะเนี่ยตาหักบ่
นี่ล่ะจึงตาหัก
เอาดีๆนะ เอาดีๆนะ
มานะก็น่ารักตลอด
นี่
ส้ม
เอา
เปรี้ยววะ
บ่ได้สวย
เขารอ
อะไรก็
ฮะเขารอ
สวยอยู่นะ อันนี้เราไปได้อีกหลายงานอยู่นะ
อายงานไหม
คนโอ้กูศูนย์ซับหน้าบดเช็คขนตาเลยแทบที่จะปัดเพิ่มแน่
บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดสิได้สระขนตาอยู่มื้อนี้
เอาภาษาอยู่ติขนตา
ต้องสระเพราะว่าเศรษฐกิจมันบ่ได้ค่อยดีเดะ
ติ
เศรษฐกิจมันบ่ได้บ่ได้อีแม่เราก็ได้
ก็ได้ก็ได้ได้เลยจากงานทางยื้อไว้นี่
คือบ่ได้จักงาน
อหย่าง
ไปกัดเร็วๆเออยื้ออีกแล้ว
เสืออยู่เสือยื้อมาหรอก ไม่แต่ห้อยเหลือดยุ่งนี่เขาหลักตบยุ่ง
แม่แม่จะสิไปวัดทางใดแม่
มันนี่แท้เขาวางแผนหลอกที่ตบเฮา
แม่จะสิไปวัดทางใดโอ๊ยแล้วจมเป็นแท้
ไปวัดด้วย
อื้อจมแมบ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 มาสอมากอะไร
วันนี้งานที่
วันนี้เจอกันที่ร้อยเอ็ดครับอำเภอ
ที่
เมืองสวง
โนนสวงบ้าน
เอาเมืองเมืองว่าแม่นบ่
มันน่ะบ่เคยบ่เคยอ่านบ่เคยจำงานอิหยังเลย
โอ้ยตื่นขึ้นก็หอดงานเลย ตื่นขึ้นก็หอดงานเลยอันโพดงาน
ตลอดเลย โอ้โฮ
เขาเขามีงานซุมื้อแหมเขาก็ต้องทำงานแบบนี้
แล้วแล้วจะไปบ้านตัวเองนี่รู้หรือยัง
ศูนย์นานเปื้อนโอ
อะไร
ไปสกลไงรู้ยังไง
อ๋อวันที่สิบสี่อะเหรอ
อ๋อ
ก็ต้องรู้สิ
สว่างแดวริว
สว่างแดนดิน
เรียกหยัง
ฮะ
เด็ก
เรียกหยังไปเล่นบ้าน
จะจะไปผ่านบ้านน้องมานะหรือเปล่า
โอ๊ยไผสิรู้เนาะสู
ผ่านไม่ผ่านก็แวะไปก่อน
ผ่านบ่ผ่านก็เลี้ยงโลดเป็นหยังภาษา
ไม่ ตอนที่
ก็ซื้อมาให้กินอยู่หลังร้านก็ได้ดอก
นี่นี่นี่ตอนที่อันนี้แหมแล้วจากสว่างแล้วก็จะมาร้อยเอ็ดก็ต้องมาทางภูพานลงกาฬสินธุ์ปะก็ต้องผ่าน
ก็สิ ก็อยากให้ผ่านแต่ภูพานอยู่หั้น
แม่ว่าคือไอ้
บอสถ้าถ้าสิไปกินแกงหน่อไม้บ่หรือว่ากินแกงเห็ด
กินไม่เป็น
กินไม่เป็นเอาเอา
ว่าอยากดอกแก้งเฮ็ดน่ะนะ
ไก่ย่างส้มตำเนาะ
พูดมาสิกินล่ำ
อยากชาบูหมูกระทะ
ไม่ใช
ขอบคุณ
่
บัดอยู่เหรออยู่เรียน
ฟิว
ไม่ใช่ว่าว่าอยากกินล่ำบักกะ
ไปจังซั่น
ซาบูซาเบิลจังไหนบ่เห็นมีเด้อ
คุณธิดาคนเก่าอะ
ล่ำกระพุกก่อน
คุณธิดาคนเร็วๆ
ธิดา
สวัสดีครับ
คนเก่า
จะเอาตั้งแต่แรกนะเปียง
จำได้บ่พี่น้องกำลังลองฟังแสดง
เอาตั้งแต่แรก ชอบก่อนนี่ว่า
ไปก่อนเด้อข้อยอยากอาย
อยากอายเฮ็ดหยัง
อ๋อบ่ได้คือเขา
คนละวาดคนละวาด
เอาบ่บ๊ายบาย
คนละวาด
อ้าวเราติดตามอยากกินไอติมจังเลย
เห็นไหม
อยากกินไอติมจังเลย
ขอบคุณน้องมานะนะคะ
ฮะ
ขอบคุณน้องมานะ
กำลังสิขอเอื้อยอยู่แหม่เอาเขาอุตส่าห์เข้าไปจะกินไอติมจังเลยแหม่
จังเลย
จังเลยแหม่มันสิมาถ่ายคลิปเอาเพิ่นมันสิมาถ่ายอยากมาถ่ายคลิปเอาค่ะ
เบิ่งเบิ่งผู้อยู่ในรถ
หลักฐาน
บ่ ย่างกล่องมานี่เห็นเบิ่งผู้ในรถ
โอ๊ย
ฝากเพลงด้วยนะคะ9โมงเช้า
อะไรนะวันนี้เหรอ วันนี้เหรอเอาฝาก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 
ใช่ใช่วันนี้วันนี้ ไฟค่ะ ฝากไม้อ่อยไฟด้วยนะคะ
แต่ว่าเห็นใน TikTok แล้วโอเคมากเลย โอเคมากเลยนะ
ไม่อ้อยไฟ
อืม
ไม่อ้อยขาหนึ่งตีเอาขานี้ขานี้
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
มันเต็มแล้ว
โอ้ย
อืมโอ๊ย
ใจเต้นตุบตับ
ยังเหลืออีกยังเหลืออีกยังเหลือ
ฮะ โอ้ย
หน้าผากเหลือหน้าผากเหลือหน้าผากหมดไป
โอ้ย
งองอ
งอเอาไปก้อนหมูแล้วดี เบิร์ดแล้วเบิร์ดมองเลยเอาแล้ว โอเคนะครับเป็นทางปลอดภัยนะคร
เจอักันลูก
บ
เจอกันเจอกัน
กิน ไปส่งไม้ไปส่งน้องมานะที่รถครับ
อันนี้ถ่ายคลิปเรียวแล้วเนี่ย
แต่คลิปเดียวเหรอ
ใช่
แบบคลิปนี้คนดูจะอยากให้คนดูกี่หมื่น
โอ้เอาสัก
เอาสองเอาเอาสองหมื่นก็แล้วกัน
หนึ่งหมื่น เอาสองหมื่นนะ
สองหมื่นก็แล้วกัน
ครับ
บอกว่ากำลังสิอ้าปากบ่อ้าลองแล้วล่ะ
ป้าดเบิ่งแต่หน้าแม่จะไปให้ผู้ใดหอมมากกันเรียกกันเอา
บ่แม่นจะไปเกี่ยวหมากเฮียมาแต่ไส
เอา
ไปขนาดวะ
เบิ่งหน้ามันแหน่
เบิ่งหน้างานก่อน
อย่าดูกัน
อย่างเฮ้ยผู้ใดก็ยืนแท้
มันไปเกี่ยว มันไปเกี่ยวหมากเฮียมาแต่ไส
ผู้ใดก็ยืนแท้ อยู่อีหลีอะ
เอาเพลงนี้ด้วยสิ
ไปไหน
เหมือนรักนุ่นถูกร้อยแพ้
เฮ้ยบ่มีรอยเด้อ
ฮะ
บ่รอย
ตัวมือนี่ว่าเพลงนี้ละเด้เพลงอันนั้น
จำเป็น
เออเออเมียจะเฮ็ดเซ็กซี่กินนะแม่เมียจะเฮ็ดเบิ่งดูแม่จะเฮ็ดเซ็กซี่ดูแต่เออจะต้องโนจะบ่แม่
เช้านี้พอลงมาใจสุดหลอกก็คืออีกแค่นี้อยู่
แม่แต่แต่เฮ็ด นี่แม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 ่จะเฮ็ดจังซี่แม่ขึ้นไปจังซี่แม่เด้อแม่มาสิจะลงจังซี่เด้อแต่เฮ็ดลงจังซี่แม่เอาสอนแม่แล้วเฮ็ดแม่
โอ้ โอ้ทำไมสวยจังเลย โอ้
ผู้ใดมาหอมค่ะหอมแน่แต่ละ
เอากระลูกไส้แม่ตาหักเนาะ
เอ๋บ่แมันไปจ้างเขาตี
เว้ยคือได้หูดีแท้
แบบ
เออ
อันหอมผมแน่ผมไม่ได้กินแบบสิบ้าน
เอ้ย
เปิดดาว
คือ
ปากผู้ใดนี่ว่าเป็นตาขี้เดียดเลยไม่ใหญ่แท้
ปากพอ ปากพอตรวจวิมลชัย
นี่แหม
ทำไม
เป็นบ่วงรู้นี่ปากผู้ใดมันเป็นตาขี้เดียดปากบ่งามหาย
เอ้ยนี่หมอแม่
เออ เอ๊ะตายแล้ว
เป็นอย่างกัน เป็นยังไง
ไปต่อ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ไปแล้วแม่พาไปเก็บเห็ด
แม่พาไปเก็บ
เอา
ยังก่อน
กินแกงเห็ด ไปกินแกงเห็ดไปเก็บเห็ดน้ำทางก่อน
โอ
โอเค้ค่ะ
ย
เขาคือว่าอัน
เพราะ เก็บอยู่ตลาด
บางเวียนนี่เขาไม่ได้เฮ็ดพอติบนี่นะมูนี่
โอ้ยมันได้พูละถุงมันอยู่แล้วนี่อยู่ข้างรถกับมีมองแรงมันมาเอานี่
บ่ โอ้ย
นี่อยู่ต้นไม้ค้นต้นไม้นี่
อ่ะไปคลิปให้แน่
ไปแล้วนะคะ
เอา
บายบายสำหรับตัวกดปิดกันดีวัฒ
ฉันหัวก็ตื่นบ๊ายบาย
เอาปิดคลิปปิด
บ๊ายบาย
ปิดคลิป
บ๊าย